สวัสดีครับ ผมวสันต์สร้างศิลป์นะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเทคนิค ตัดแต่งภาพเก็บไว้ใช้ได้ตลอดไปนะครับ วันนี้เราจะมาทำช้างกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็หาภาพมา ภาพช้างมาครับ แล้วทำการตัดครับเราจะตัดด้วยคัตเตอร์ครับ ตัดด้วยคัตเตอร์ เราทำเสร็จแล้วเราก็จะสามารถนำไปลอกลาย เราก็จะนำไปลอกลายด้วยสีเมจิกครับ ภาพก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ภาพนี้เราก็จะเก็บไปใช้ตลอดไป ภาพนี้เราก็จะระบายสีสวยๆฝากให้เพื่อนนะครับ ภาพที่ทำเสร็จแล้วนี้เราสามารถกลับซ้ายขวาได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนสีพื้นเป็นสีแดง เปลี่ยนสีพื้นเป็นสีเขียวได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ระบายเสร็จแล้วครับด้วยสีเมจิกเพื่อนๆก็ทำตามได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรูปอะไรโปรดติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ